อุทาหรณ์ครับเลือกที่ทำจมูกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับจมูกพังชีวิตพังด้วยนะครับคนไข้คนนี้นะครับเคยเสริมจมูกมาโดยการใส่ซิลิโคนขายาวมากๆเลยนะครับแล้วก็ปลายเชิด slope สวยมากๆเลยนะครับแต่ชีวิตจริงคือมันเริ่มบางลงบางลงเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อทักกลับไปเนี่ยที่เดิมที่ทำให้เนี่ยแจ้งบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเดี๋ยวปลายที่แดงเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับอาการแดงมันค่อยๆลดลงก็จริงแต่ว่ามันกลายเป็นปลายจมูกที่บางลงเรื่อยๆใสขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวหมอจะขึ้นรูปให้ดูนะมันจะมีรูปหนึ่งที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นเลยครับว่ามันเป็นรอยก้อนอะไรไม่รู้ดำๆอยู่ปลายจมูกนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วพอเอาออกมาเราก็จะได้เห็นกันว่ามันคือไหมนั่นเองนะครับเนี่ยครับมีรูปขึ้นให้ดูเลยมันคือไหมปลายจมูกที่เขาใช้เนื้อเยื่อเทียมติดไว้นะครับซึ่งเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยมันก็ไม่อยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นผิวหนังที่บางจนเห็นไหมสีดำๆอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ที่สำคัญซิลิโคนยาวมากๆเลยเมื่อเอารูปส่งกลับไปนะครับเป็นรูปที่คนไข้ถ่ายให้เห็นว่ามันโด่งมากแล้วมันจะทะลุแล้วเนี่ยที่เดิมกลับเอาไปแต่งใหม่แล้วก็เอาไปทำรีวิวอยู่ที่หน้าเพจนะครับอันนี้หมอก็เลยอยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้ว่าอย่าดูแค่รูปรีวิวนะพยายามดูเป็นวิดีโอเนาะเพราะบางทีรูปรีวิวเนี่ยมันแต่งได้เนาะผิวที่บางก็แต่งให้มันหนาขึ้นได้รอยดำที่เกิดขึ้นจากไหมก็ลบออกได้นะครับแล้วก็เอาไปรีวิวนะครับเพราะว่าทรงมันสวยเคสนี้หมอก็เลยต้องถอดออกแล้วก็บอกคนไข้ว่าคนไข้ต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วแนะนำว่าทำเป็น organic nose ก็คือปลูกถ่ายเนื้อเยื่อทั้งอันไปดีกว่านะครับก็จะได้ไป slope สวยแบบนี้แบบเป็นธรรมชาติที่ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะมีซิลิโคนข้างในคนไข้ก็ happy ครับแล้วก็จมูกก็สวยดีเพราะว่าฐานเดิมก็ดีอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลือกสิ่งที่ปลอดภัยให้กับตัวเองก่อนความสวยและสิ่งดีๆในชีวิตก็จะตามมา more safety more beauty ยิ่งปลอดภัยก็ยิ่งสวยนะครับเพราะจมูกที่สวยที่สุดไม่ใช่จมูกที่โด่งที่สุดแต่เป็นจมูกที่เข้ากับคุณที่สุดและปลอดภัยครับ